กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะสำหรับการประกอบอาชีพสำหรับไปสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ สามารถจับจองกันได้ค่ะ Isuzu d-max ปี สองพันยี่สิบ มีคอกสแตนเลสด้วยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยค่ะ แอร์เย็นเครื่องไม่สะดุด รถบ้านเจ้าของใช้เองนะคะ และมาด้วยราคาแบบเงินสดค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Isuzu d-max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบ เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร หก เกียร์นะคะ สีขาวค่ะ พร้อมบรรทุกได้เลยนะคะ ใส่ล้อพร้อมสำหรับการประกอบอาชีพได้เลยนะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐม สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเงินสดอย่างเดียวนะคะ สนใจโทรคุยโดยตรง สอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ คุยเจรจาโดยตรงนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน อย่าลืมไปดูตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ